เฮ้ยนั่งดิวะ นั่งลง เฮ้ยคนนี้ไม่นั่ง
เฮ้ย นั่งลง
ถอดยศให้หมดเลย ถอดยศ
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้บาส
มันยังไม่หมดมันเหลืออีกคนนึงอะ
ไหนใคร
ไอชุดสีม่วงกันอะ
เฮ้ยมึงพวกไหนกันแน่
มึงพูดไหนเต๋า
เอา
ถอดยศมัน ให้เต๋าถอด
โอ้โห เฮ้ย
เฮ้ยอะไรนั่งเฉย เอ้าไอ้เบล
เอาเรื่องพี่น้อง
บอลนั่งลงเนาะบอลนั่งลงนั่งลง แล้วก็ถอดเนี่ยถอดออก ถอดออกเฮ้ยถอดออก ไอ้ห่ามีครูเนี่ยมึง
ฮะ
มีครู
อยู่บ้านครูกูยังรอดแล้วเลยเนี่ย โอ๊ยไอ้วัด
อะไร
มึงแกล้งกูนะอะไรอ่ะ
อะไรมึงเป็นอะไร
ผมหยิก
เฮ้ย นั่งเฉย
ไอ้นี่ลิเกหรือ